अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान मेरा नाम नूह है मैं थाईलैंड से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
และอย่าลืมนะคะมาอุดหนุนคอลลาเจนวีซีและแครนเวลซีแคนเบอรี่ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานนะคะ สนใจก็สามารถทักแชทมาได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ ขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคย จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ ให้ทุกคนค่ะ background เดิมนะคะผ้าคลุมสีเดิมทุกคนค่ะ เพิ่มเติมคือคนละหัวข้อเรื่องกันนะคะนะวันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดนะคะในหัวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ในหัวข้อเรื่องนะคะ อยากได้สามีดีนะคะ เราก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ถ้าอยากจะได้สามีที่ดีนะคะ เราก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะคะ เพราะว่าอัลเลาะห์สร้างมนุษย์มาเป็นคู่นะทุกคนค่ะ การที่เราจะได้คนดีนะคะ เราก็ต้องเป็นคนดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามนุษย์เนี่ย ที่จะมาแต่งงานกันเนาะ มนุษย์นะคะ คือถ้าเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ เราก็จะได้เจอคนแบบนั้นนะคะ คนที่เหมือนเรานะทุกคนค่ะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะได้คนดีนะ เราก็ต้องเป็นคนดีนะคะ ทำตัวเราให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่านะคะถ้าเรานะคะเป็นแบบไหนเราก็จะได้เจอคนแบบนั้นจริงๆนะทุกคนค่ะ แต่มันก็มีนะคะภรรยาดีดีแต่สามีนี่คือแบบ คือไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะนะคะ แต่บางทีเนี่ยคือสามีดีดีแต่ภรรยาคือไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่านะคะก็ต้องค่อยๆตักเตือนกันไปนะคะ มันก็อาจจะเป็นบททดสอบสำหรับเรานะ ที่แบบว่าเออเนี่ยได้คนไม่ดีมาอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยเออดูซิว่าเราเนี่ยจะอดทนกับเขาได้นานแค่ไหน แต่จริงๆแล้วคนที่เราได้มาเนี่ยลึกๆในจิตใจจิตใต้สำนึกเขาเนี่ยคือเป็นคนดีแต่เขาทำเพราะเหตุผลบางอย่างแค่นั้นเองนะคะ คือเขาพร้อมอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนเป็นคนดี ถ้าเราพร้อมที่จะให้คำตักเตือนเขาพร้อมที่จะอยู่ข้างเขานะคะทุกคนค่ะ บางทีแบบนั้นมันก็มีนะคะ มันมีอาจจะมีหลายเหตุผลหลายปัจจัยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มที่ตัวเรานะทุกคนค่ะ ทุกอย่างมาเริ่มที่ตัวเรานะคะ ถ้าเรามองโลกในแง่ดี มองโลกในทางที่มันบวกนะทุกคนค่ะ มันก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นนะคะ คือมันไม่หนักทุกคนค่ะนะ อะไรที่มันหนักๆก็วางมันไปบ้างนะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเราทำตัวสบายๆนะคะ คืออ่าอยู่ตรงกลางนะทุกคนค่ะนะ ไม่เอาโลกนี้มากเกินไปนะทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็อีกแล้วเราเนี่ยคือทำตัวให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่คิดลบมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ คือขวัญเข้าใจนะคะ ความเป็นมนุษย์เนาะ มันมีความต้องการ มีความรักโลภโกรธหลงอะไรทุกอย่าง คือ คือมนุษย์น่ะมันมีความต้องการอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าในเมื่อเราพอดีทุกอย่างมันก็จะพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นของเรานะคะ เป็นตัวของเราแบบนี้นะทุกคนค่ะนะ เราคิดว่าเราทำในสิ่งที่มันดีที่สุดแล้วนะคะ นะ เราก็จะได้เจอคนที่ดีเหมือนเรานั่นแหละทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคนไม่ดีนั่นก็คือบททดสอบของเรานะคะ คือขวัญจะบอกว่าเราเป็นแบบไหน เราถึงได้คนแบบนั้น ถ้าเราไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้ไม่มีความคิดที่จะไปทางเดียวกันนะคะไม่ชอบอย่างเดียวกันนะคะมันก็จะไปด้วยกันไม่ได้ ทุกคนค่ะมันจะเป็นแบบนั้นนะปัญหาสังคมณปัจจุบันนี้คือแบบอ่ะความคิดไม่ตรงกันและอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันไปคือแบบจากที่เคยรักกันมากๆกลายเป็นความเบื่ออะไรเงี้ยทุกคนค่ะนะคือสังคมปัจจุบันมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ คือหย่าร้างกันไปอะไรอย่างเงี้ยเออจากสถาบันครอบครัวที่แบบทำให้แบบ อยากจะให้มาอยู่ด้วยกันปรองดองกันรักกัน อยู่จนแบบรักกันฉันแก่เฒ่าอะไรเงี้ยอะไรนะที่เขาเรียก <clears throat> ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยสังคมปัจจุบันเนี้ยแต่งงานกันมาอู้แต่งงานจัดใหญ่โตมโหฬารแต่สุดท้ายอยู่ด้วยกันแป๊บเดียวก็เลิกลากันไป เพราะว่า อยู่ด้วยกันไม่ได้ ไม่เข้าใจกัน ผิดใจกัน ความคิดไปคนละทาง ทัศนคติไม่ตรงกัน ทุกคนค่ะคือณปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ไม่มีใครซีเรียสนะว่าแต่งงานมาแล้วเนี่ยคือถ้ามีปัญหาอะไรกันก็คือแยกทางกันอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าสำหรับมุสลิมเรานะคะมันไม่ได้นะแบบนั้นน่ะเออมันไม่ได้นะทุกคนค่ะคือถ้าแต่งงานมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยคิดจะหย่าก็หย่าไม่ได้นะคะเออนะเพราะว่ามันมันมันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้เหมือนสังคมข้างนอกที่เขาแบบมาอยู่ก่อนแต่ง เออพอแต่งกันแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบนั้นมันไม่ได้ทุกคนค่ะคือเอาง่ายๆว่าคืออะไรนิดอะไรหน่อยเราต้องปรับตัวเข้าหากันเออของเธอเหรอแบบนั้นเธอคิดแบบนี้ฉันคิดแบบนี้มันต้องมาคนละครึ่งทางทุกคนหานะอ้าวเธอชอบของเธอเธอก็ทำไปทีเธอเธอก็ทำเธอก็ทำของเธอไปสินะคะเอาไฟดับอ่าฉันชอบของฉันฉันก็ทำไปสิถ้าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่ฉันทำมันเป็นสิ่งที่ดีก็ทำไปนะทุกคนค่ะเพราะว่าคนเรามันบังคับกันไม่ได้เออนะคะการที่เป็นสามีที่ดีก็คือเป็นสามีที่ดีการที่เป็นภรรยาที่ดีก็คือเป็นภรรยาที่ดีนะคะถ้าเราอยากจะได้อยากจะได้สามีดีอยากจะได้ภรรยาดีอย่างเงี้ยเราก็ต้องเป็นคนดีนะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนดีกับคนดีมาเจอกันมันไปด้วยกันได้อยู่แล้วทุกคนค่ะนะแต่ว่าพวกทัศนคติความคิดหรือว่าไอเดียต่างๆนานาเนี่ยคือมันไม่ตรงกันอยู่แล้วทุกคนค่ะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนดีขนาดไหน ถึงแม้ว่าทั้งสองคนสามีก็ดีภรรยาก็ดีถ้าทัศนคติไม่ตรงกันก็ เธอก็อ่ะเอาทัศนคติของเธอไปครึ่งนึงฉันก็เอาของฉันมาครึ่งนึงอ่ะมาพูดกันสิว่ามันจะตกลงกันได้ไหมอ่ะคุณครึ่งทางฉันครึ่งทางแค่นี้ทุกคนค่ะปัญหามันก็จะได้แบบ จบนะคะมันจะได้ไม่ต้องแบบแยกทางกันหย่าร้างกันนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมทุกคนค่ะคือสังคมณปัจจุบันเนี่ยทุกคนคือแต่ละวันเนี่ยคือขวัญไม่ได้ไป search ไม่ได้ไปหามาหรอกว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเขาหย่าร้างกันไปกี่คู่แต่รู้ว่ามีแน่นอนมีเยอะด้วยนะทุกคนค่ะเพราะว่าปัญหานี่แหละปัญหาสถาบันครอบครัวไม่มั่นคงนี่แหละเรื่องของคนในครอบครัวไม่เข้าใจกันนะคะคิดไปคนละทางนะคะนี่แหละก็เลยเกิดปัญหาหย่าร้างกันอะไรอย่างเงี้ยเออสามีมีชู้เอยอะไรโน่นนี่นั่นสารพัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางทีนะคะเรา ต้องย้อนกลับไปวันที่เราเจอกันแรกๆนะคะวันที่เราคุยกันแรกๆว่าเราคุยกันว่ายังไงนะคะกว่าจะได้มาถึงวันนี้มันยากลำบากแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก่อนจะแต่งงานกันเนี่ยทุกคนขาเราต้องเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะทุกคนขาเราต้องใจกว้างเปิดใจให้กว้างใจกว้างในที่ก็คือ คือเปิดใจที่จะยอมรับทุกคนค่ะเปิดใจที่จะยอมรับว่าหลังจากที่แต่งงานมาแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆมันต้องมีแน่นอนทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครึ่งทางฉันครึ่งทางดีกว่านะคะเธอก็ดีฉันก็ดีก็ไปด้วยกันได้นะคะและนะคะทุกคนค่ะขวัญขอเสริมนิดนึงนะคะคือเรื่องนะคะเรื่องเรื่องอ่าที่ขวัญจะขอเสริมเนี่ยก็คือนะคะบางทีนะคะเรื่องส่วนตัวของเรานะคะเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ยคือขวัญไม่ได้ว่าใครใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนค่ะคือเอาง่ายๆว่ามันมีทั้งคนรักเราคนเกลียดเราคนไม่ชอบเรา นะทุกคนค่ะนะคนอิจฉาเรามันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องส่วนตัวของเรานะคะถ้าไม่จำเป็นนะคะอย่าไปเขียนไปเล่าไปอะไรให้ใดๆให้ใครได้รับรู้อย่าไปเอาลงโซเชียลให้ใครได้รับรู้นะทุกคนค่ะเราเก็บไว้ที่เรานี่แหละนะเก็บไว้ที่เรานี่แหละ นะแล้วก็หาใครสักคนหนึ่งที่ไว้ใจได้ที่เขาให้คำปรึกษาเราได้ ไปคุยกับเขาไปปรึกษาเขาว่าเราจะหาทางออกยังไงนะทุกคนคะอย่าเอาไปเป่าประกาศอย่าเอาไปโพธนาให้สังคมได้รับรู้คือมันไม่ใช่เรื่อง ที่เขาจะ มาแก้ปัญหาให้เรา แถมเราเนี่ยไปเพิ่มปัญหาของตัวเองให้คนอื่นได้รับรู้ เออทุกคนค่ะแล้วเขาอ่ะบางคนก็เออสงสารเราก็ดีไปให้กำลังใจเราก็ดีไปแต่มันก็จะมีอีกพวกนึงที่แบบอิจฉาแล้วก็ว่าเราก็ซ้ำเติมเรามันก็มีทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดีก็มีคนไม่ดีก็แย่เพราะฉะนั้นเอาเก็บไว้ที่เราแล้วก็เหมือนที่ขวัญบอกหาใครสักคนนะคะ หาใครสักคนที่ไว้ใจได้ นั่งปรึกษากับเขา ว่าจะหาทางออกยังไงดีทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญเข้าใจนะว่าบางคนนี่เวลามีปัญหามันตันจริงๆทุกคนค่ะมันตันคือมันไปไหนไม่ได้มันตันจริงๆตันจนชนิดที่แบบว่านั่งร้องไห้เป็นจิตตกไปเลยเศร้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะฉะนั้นมันต้องหาใครสักคนที่เขาเป็นคนดีมีศาสนาอ่านั่งคุยกับเขาว่าฉันจะทำยังไงดีกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะขวัญฝากไว้นะทุกคนค่ะเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะคะ ที่มีปัญหาอย่าไปเล่าให้คนอื่นฟังนะทุกคนค่ะอย่าไปป่าวประกาศให้สังคมได้รับรู้เนาะว่าเรากำลังเจอปัญหาอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราต้องหาทางออกด้วยตัวเองเพราะว่าก่อนที่มันจะเกิดปัญหาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปบอกให้คนอื่นได้รับรู้เพราะถึงยังไงถึงเขารับรู้ถึงเขาบอกจะสงสารเรา แต่บางทีคนที่แบบไม่ได้สงสารเรามันก็มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ ขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะทุกคนค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะเข้ามาฟังแล้วนะทุกคนค่ะมีคำถามอะไรมีข้อสงสัยอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าใครอยากให้ขวัญทำคอนเทนต์อะไรนะคะเกี่ยวกับปากีสถานหรือว่าเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันหรือใครอยากจะมีคำถามส่วนตัวก็สามารถ ทักแชทขวัญมาได้นะคะขวัญจะแปะลิงก์ Facebook เนี่ยไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ
ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมขวัญต้องแบบพูดว่าอัสสลามุอะลัยกุมแล้วก็ต้องมีแบบสวัสดีค่ะด้วย ทุกคนค่ะขวัญจะบอกว่าเพื่อนๆบางคนก็เป็นมุสลิม แล้วบางคนก็ไม่ใช่มุสลิมนะคะ ซึ่งคนที่ไม่ใช่มุสลิมที่ขวัญสวัสดีไปเนี่ยคือขวัญไม่สามารถที่จะให้สลามกับเขาได้นะทุกคนค่ะเออนะต้องเข้าใจด้วยทุกคนค่ะที่ขวัญแบบเออเดี๋ยวก็มีอัสสลามุอะลัยกุมแล้วก็มีสวัสดีด้วยนะคะหลายๆคนก็อาจจะงงเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องงงนะคะ บอกไปแล้วนะคะ ห้ามงงนะ